กรองคอนโดที่เรา ดี ไอ วาย ไว้มาลองใช้จริงกันว่าจะเป็นยังไง ที่เราออกแบบไว้ก็จะสามารถดึงออกมาได้แบบนี้นะคะ จุดประสงค์ของการที่ทำอย่างนี้ก็คืออยากให้มีน้ำทุกช่องกรอง นอกจากจะใส่วัสดุกรองได้เยอะเป็นที่อยู่อาศัยของแบคทีเรียได้มากแล้วนั้นเวลาเลิกเลี้ยงปลาหรือว่าไม่อยากทำกรองแล้วก็สามารถเอาน้องไปเลี้ยงปลาต่อได้
เวลา
ยกตัวอย่างเช่นปลากัดปลาหางนกยูงนั่นเองชั้นล่างสุดเราก็จะใช้เป็นซีบาร์ก็คือที่อยู่อาศัยของแบคทีเรียใส่อะไรก็ได้
ชั้น
ทำเสร็จแล้วก็ประกอบช่องที่สองขึ้นมาอย่างนี้ เห็นไหม ช่องที่สองก็ยังจะมีน้ำขังอยู่ เราก็ใส่ pre filter ลงไป แล้วก็ใช้เป็นใยกรอง แปด ดี เนาะ เราใช้เลี้ยงปลาเล็กก็คือปลาหางนกยูง เอ้ย ปลาบอลลูน ก็เลยใช้เป็นตัวนี้ไหวอยู่กว่าน้องจะน้ำล้นกว่าจะตันเนี่ยก็ใช้เวลานานจะปรับให้เอียงๆแบบนี้
เราก็จะ
เพราะว่าน้ำจะลงฝั่งด้านนั้น แล้วก็ให้น้ำไหลลงไปช่องที่สอง ตรงนี้เวลาน้ำชั้นแรกมาก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้
เวลา
แล้วก็จะค่อยๆเต็มทีละชั้นทีละชั้น จนกว่าน้องจะเริ่มเต็มตรงพื้นผิวหน้า แล้วก็น้ำจะเริ่มล้นเอ่อล้นขึ้นมาตรงปั๊มน้ำเราก็จะใส่หัวกรองแบบนี้ไว้ด้วยนะคะ
อ้อ
เพราะว่าปลาหางนกยูงเขาไอ้ปลาบอลลูนเขาจะชอบออกลูก เพื่อป้องกันการที่น้องจะโดนดูดเข้ากรองนั่นเอง ก็ประมาณนี้ครับ เรียบร้อยแล้ว คือมาถ่ายตอนก่อนนอนอะ คือมันง่วงมาก แล้วก็อุปกรณ์มันไม่พร้อม คร่าวๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาแก้ตัวใหม่